สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนนะครับ มาเก็บอะไรครับ มาเก็บฝรั่ง มาเก็บฝรั่งนะครับ เป็นฝรั่งไส้แดงพันธุ์หงเป่าสือนะครับโดยวันนี้เราจะเก็บส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ พี่เขาสั่งไว้จำนวน 10 กิโลนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ต้นที่ให้ผลผลิตของเราแล้วนะครับ มันก็ยัง มีไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเก็บนะครับ สดๆจากต้นนะครับนะครับ จะได้ให้คุณลูกค้าดูว่า เราเก็บจากต้นจริง ๆ นะครับ นะครับ นี่นะครับ วันนี้เรามีผู้ช่วยนะครับไปใส่ถังโลก
ใส่ถังเร็ว
ใส่ถัง นะครับ
เบาๆสิคะ
นี่วางเบาๆลูกวางเบาๆ
อ่ะวางเบาๆนะ
ครับผม สำหรับฝรั่งหงเป่าสือนี่นะครับ ลักษณะของใบของเขานะครับ ดูนะครับ
เบาๆลูกเบาๆค่ะ
ลักษณะใบของเขานี่จะใหญ่นะครับ ทรงพุ่มเขาก็จะใหญ่นะครับ ต้นจะมีขนาดที่มีทรงพุ่มที่ใหญ่นะครับ
อร่อยไหม
เราอยากจะ
อร่อยไหนชูดูดิ
นะครับ
อืม
นี่นะครับมณีกินได้เลย มณีชอบกินฝรั่งไหมครับ ครับผมสำหรับ ต้น ฝรั่งพันธุ์นี้นะครับหงเป่าสือเนี่ยครับ เขาจะมีขนาดที่ใหญ่นะครับทรงพุ่มที่ใหญ่ใบที่ใหญ่นะครับ เราอยากจะแนะนำให้ปลูกในระยะที่ห่างนะครับ สำหรับ กิมจูนะครับ เราใช้ระยะอยู่ที่2เมตร50หรือถึง3เมตรนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ อยากจะแนะนำให้ประมาณ4เมตรนะครับ4เมตร ลักษณะทรงพุ่มของเขาจะพอดีนะครับ พอดี อันนี้เราใช้อยู่ที่3เมตรนะครับ ก็ยัง ทรงพุ่มของเขานะครับ ก็ยังเข้ามาติดกันนะครับ แล้วถ้า หลายปีไปหรือว่าขนาดของต้นของเขาโตขึ้นนะครับ การดูแล รักษานะครับ ก็จะยากขึ้นนะครับ เราควรที่จะเว้นระยะห่างในการปลูกให้เยอะกว่า ฝรั่งชนิดอื่นๆนะครับ พันธุ์อื่นนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราตัดผลผลิตไปนะครับ ชุดที่ขายไปหมดแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการ ตัดแต่งกิ่งและก็บำรุงนะครับ เหมือนกับ ฝรั่งทุกๆสายพันธุ์นะครับ เพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตที่ หมุนเวียน มีผลผลิตให้เราขายได้ตลอดปีนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับนี่ครับ ชุดนี้เก็บไปนะครับ เก็บไปชุดนี้ก็ยังจะมีชุดนี้นะครับนี่ครับกำลังเริ่ม ไซส์นี้ห่อได้แล้วนะครับไซส์นี้ห่อได้แล้วมาดูนะครับนี่ครับไซส์นี้ห่อได้แล้วนะครับ ไซส์นี้ห่อได้แล้ว และก็มีฟอร์ม
แม่
จ้า
ครับผมว่าไง ตะเล็ก <laughs> ก็ยังมีตัวที่กำลังฟอร์มดอกนะครับนี่นะครับ วันนี้เรามี ตัวจุ้นมาด้วยนะครับ ยิ้มหน่อยสวัสดีค่ะก่อนนะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้มาที่สวนแห่งมณี สวนหนูเองหนูชื่ออะไรครับ
ไม่ค่ะ
น้องนีนะครับ นี่นะครับ นะครับน้องนีมาเก็บฝรั่งกันนะครับวันนี้อ้าวเก็บไว้เลยเก็บใส่ตรงนี้ มณีมากินฝรั่งที่สวนเลยนะครับวันนี้ตื่นเช้า นี่นะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ ที่เราเห็น ต้นเขานะครับ ก็จะโทรมหน่อยนะครับ นี่ลักษณะ
พ่อพ่อ
ครับผม
พ่อ
ลักษณะของต้น
พ่อจ๋า
ก็จะโทรมหน่อยนะครับ ก็จะโทรม เขาก็ พอเราเก็บ ชุดนี้เสร็จไปนะครับ เราก็จะบำรุง ให้ต้นเขานะกลับมาพร้อมที่จะให้ผลผลิตของเราออกมาดีนะครับ คุณภาพของผลผลิตนะครับ จะขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของ ต้นนะครับ ต้นแม่พันธุ์นะครับนี่นะครับ ก็ ลักษณะของ การ ใส่ปุ๋ยนะครับ การใส่ปุ๋ย เราก็จะเริ่มจากการใส่ปุ๋ยคอกนะครับ การใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็คลุม ด้วย ฟางนะครับฟาง ปุ๋ยคอกกับฟางเนี่ยครับ เราต้องผ่านการหมักนะครับ หรือว่าผ่านการเอามาเก็บ ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ให้เขามีลักษณะของการเก่า ก่อนนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องประมาณ1 เดือนนะครับ1 เดือนขึ้นไปนะครับ เราค่อยจะเอามาใส่ผลผลิตของเรานะครับ อย่างนี้ แล้วก็ถ้าเกิดนี้เราก็มาไล่ตัดแต่งกิ่งออกนะครับ ตัดแต่งกิ่งออก นะครับ ครับผม ถ้า พี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ มี อะไรที่อยากจะ ทักเข้ามาพูดคุย หรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ สามารถที่จะติดต่อเราได้นะครับ ทาง ข้อความใน YouTube นะครับ หรือว่า เบอร์โทรที่ 089 2224319 นะครับ ครับผมนี่นะครับฝรั่งสวยๆนะครับ เรา คัด คุณภาพนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ ถ้า ลูกค้าได้ไปนะครับ สามารถติชมเราได้นะครับ เพื่อที่เรานะครับจะ นำมาพัฒนา คุณภาพนะครับ และก็ พัฒนาสวนของเราให้ดี ขึ้นไปนะครับ ครับผมวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ มาน้องนี่
วันนี้สวัสดีค่ะเร็วลูก
สวัสดีค่ะกันเร็ว สวัสดีค่ะบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย